Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan ก็มาอีกแล้วครับ <laughs> มาพร้อมกับกีตาร์ตัวใหม่ <laughs> ก็เลยมาโม้กันซะหน่อยนะฮะ กีตาร์ตัวนี้เนี่ย เป็นรูปร่างแบบ Flying-V ให้ดูให้ดู นี่เป็นไง สวยไหม นี่ Flying-V ครับ โอเค ให้ดูรูปร่างก่อนนะ เป็นไง อือหือ อยากเป็นเจ้าของเลยใช่ไหมครับ <laughs> กีตาร์ตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นะครับ มีผู้ใจบุญ <laughs> เห็นผมนั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำก็เลยซื้อกีตาร์มาให้เป็นของขวัญนะครับ กีตาร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ซื้อเองเขาให้มานะครับ ก็ซื้อให้มา เป็นกีตาร์ Flying-V นี่ฮะ ยี่ห้อ Epiphone นะครับ Epiphone นี่เราเคยได้ยินว่าเขาเป็นบริษัทส่วนหนึ่งของ Gibson ใช่ไหมครับ นี่เป็น Epiphone รุ่นพิเศษเขาเรียกว่า Limited Edition Limited Edition ของ Richie นะ Richie Faulkner นี่เขาคือคนนี้ครับ ก็ก็เป็นมือกีตาร์ของ Judas Priest นะครับ วงดนตรีวงร็อกในยุคนู่นนะครับ แปดสิบนู่นแหละ นี่เขาเป็น Limited Edition นะครับ เป็นครบสำหรับ หนึ่งร้อยปี Epiphone เป็นไง เจ๋งไหมฮะ รุ่นนี้ก็มีใบเซอร์แบบนี้มาด้วยนะ เป็นเหมือนสมุดเนี่ยเขาซื้อมานะฮะ ให้เนี่ย จากร้านอะไรนะ เบเงียบเสียงนะฮะ ก็มีกระเป๋ามาให้ด้วย กระเป๋าที่เป็นเนี่ย Flying-V มันต้องเป็นกระเป๋าแบบนี้นะ <laughs> เออ ดูสิ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าอะไรมาบ้างนะครับ คือเป็นไม้อะไรยังไง แต่ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย Pick up นะครับ ก็คือ Contact ที่เรารู้จักกันใน Pick up ตัวนี้นะ ที่รับเสียงเนี่ยนะ เป็นของ อี เอ็ม จี ซึ่งก็ อี เอ็ม จี ก็คงจะคุ้นเคยสำหรับคนที่เล่นกีตาร์นะครับ ที่ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือคันโยกเป็นของ Floyd Rose นี่ Floyd Rose มียี่ห้อติดอยู่ตรงนี้เลย Floyd Rose นะครับ เป็นการร่วมกันแล้วก็เป็นนี่ลูกบิดให้ดูลูกบิด ลูกบิดเป็นของ Grover นะครับนี่กับคือไอ้กีตาร์ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันมี volume เดียวเห็นไหมมี volume เดียว แล้วมี select เนี่ยฮะเอาไว้เลือก ได้สามทางนะครับ ก็เป็นสไตล์ของ Gibson นั่นแหละ ทีนี้ เอ่อ เขาแถมมาให้นี่ สายสะพาย สายแจ็คอันหนึ่ง แล้วก็สายสะพาย แล้วก็ตัว ล็อกสายก็มีอยู่ข้างหลังด้วยนะ อันนี้ก็แถมมาเหมือนกัน นะครับ เอ่อ มีที่ล็อกสายตัวนี้มันจะมีที่ล็อก เห็นไหมฮะตรงนี้ เวลาดีดไป สายเพี้ยนตัวนี้ล็อกไว้ได้นะครับ เพราะไฟโรสเนี่ยมันเป็นการตั้งสายจากข้างหลังได้ครับ เราตั้งสายแบบละเอียดตรงนี้ได้ เป็นไงครับคราวนี้ น้ำหนักก็ ไม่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 หนักมากนะ ตัวไม้เป็นมอฮกานีนะครับ เนี่ย สวยงามทีเดียว นะครับ มี ยี่สิบสอง fret นะครับ fret มี ยี่สิบสอง fret fret ค่อนข้างจะจัมโบ้หน่อย fret ใหญ่หน่อยนะครับ นี่ มีคันโยก ลองมา ฟังเสียงกันหน่อยเป็นไง เวลาเล่นรู้สึกมันจะ ลื่นไหลดีนะคอทำ smooth ลืมบอกไปว่า เป็น made in Indonesia นะครับ Epiphone สองพันสิบเจ็ด ก็ smooth ดี ลื่นใช้ได้เลยไม่สากมือนะครับ คอนี่จะใหญ่นิดนึงนะ ใหญ่กว่าตัว Gibson ที่ผมเล่นนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านิดนึงไม่เยอะ เอ่อแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบด้านๆ ไม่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 ได้แววนะครับ น้ำหนักเหรอ ก็พอสมควร ก็ไม่เบาไม่หนัก ก็คือ ก็ดู body เนี่ยครับมันมันมีพื้นที่เยอะ มันต้องมี <laughs> น้ำหนักเป็นธรรมดา เออกีตาร์พวกนี้เวลาเล่นเนี่ยต้องยืนเล่น ถ้านั่งเล่นก็ต้อง ใช้ตัวนี้ <laughs> สอดเข้าไปตรงนี้ คราวนี้อ่ะ ฟังเสียง นี่เป็นเสียง clean ถ้าเป็นเสียง distortion เป็นไงบ้าง ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เป็นไงบ้าง เสียง สำหรับ distortion อ่ะ ลองนี้ โอ้ ลองปรับ ให้เป็น ซาวอื่นบ้างดีกว่า ไม่รู้ว่า เวลาโยกแล้วสายจะเพี้ยนไหม <laughs> ต้องลองดู อันนี้สายผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือมาจากโรงงานก็เป็นอย่างนี้เลย มาจากร้านเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไร เอามาก็เอฟเฟกต์ที่ผมใช้ก็ เป็น multi effect นะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ก้อน อ่ะ เดี๋ยวคงไปต้องตั้งสายกันใหม่นะครับ แต่ให้ดูให้ฟังเสียงก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นกีตาร์ Flying-V ที่ เป็น Flying-V ตัวแรกของผมนะ เพราะผมไม่เคยมีกีตาร์ Flying-V มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ <laughs> คือเคยคิดจะซื้อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้ซื้อสักที จนวันนี้เขาก็ทนไม่ได้ก็เลยซื้อมาให้ผมใช้นะครับ ก็ขอบคุณมากทีเดียวสำหรับผู้สนับสนุน แล้วก็คงจะต้องทำเพลงด้วย Flying-V ตัวนี้ไปสักระยะหนึ่ง เฮ้ย แล้วกับ Gibson มันเสียงคล้ายๆกันไหม จริงๆแล้วคล้ายๆกัน คือน้ำหนัก แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะหนักกว่าตัวที่ผมใช้นะฮะ ตัว Gibson ตัวนี้ ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ คือ sound แต่ละยี่ห้อมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมัน เช่น Ibanez ก็เสียงก็จะบางหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเฟี้ยวๆนะครับ Fender ก็หวานๆ ฟิ้งๆได้ แล้วก็ Gibson ก็จะหนักแน่นหน่อยนะครับ ส่วน Epiphone ก็มาในทางของ Gibson เหมือนกัน เวลาเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันแน่นดีนะ คือน้ำหนักมือหรือ touching นี่ผมไม่ได้ปรับนะครับ คือคือมายังไงก็อย่างนั้นเลยก็ค่อนข้างจะเล่นได้ง่ายสำหรับผมนะ volume เดียวไม่มีหลายอันให้วุ่นวายครับ อันเดียวเลย เปิดปิดจบนะครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ selector selection ตรงนี้นะครับ ก็เลือกไปเลย ถือว่าแจ่มแมวทีเดียว ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน ที่เขาตั้งขายกันอยู่นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งก็ ผมไม่รู้ว่าเขาซื้อมาให้ส่วนลดอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็ จะลองเล่นดูสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมที่ชอบสนใจก็ไปลองดูในเว็บไซต์ได้นะครับ มีหลายที่แหละที่เขาขาย เป็นตัวแทนของทาง Epiphone Gibson พวกนี้นะครับ เออ ลืมให้ดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ นี่ เป็นไง ผมยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับก็ เปิดมาได้ครับ มีฐานอยู่ข้างใน เห็นไหม มีฐานด้วย ใส่ฐานเข้าไป อืม มีพลังอยู่ <laughs> แอบแฝงอยู่ในนี้ด้วยนะ <laughs> เออ ก็ดีนะ มีมีหลายยี่ห้อก็จะมีฐานอย่างนี้เหมือนกัน มีเป็นเหมือนไฟเลี้ยงวงจรอยู่ข้างในนะครับ เอาละครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ข้างหน้ากับ Epiphone รุ่น Limited ของ Richie Faulkner มือกีตาร์ของ Judas Priest ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย